สวัสดีครับเพื่อนผู้เผาถ่านทุกท่านครับ วันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมรันครบกระบวนการนะครับโดยที่เผาด้วยเตาขอนไม้เนี่ยนะครับ เผาเต็มความจุแล้วก็เอาถ่านทั้งหมดเป็นถ่านไม้ไผ่กิมซุงนะครับ ใส่เข้ามาในเครื่องบดครับ ถ่านไม้ไผ่ที่เผาโดยวิธีการอบเนี่ยมันจะมีจุดเด่นอย่างหนึ่งก็คือมันเบาครับแล้วมันก็แตกง่าย พอใช้เครื่องบดแล้วเนี่ยมันก็เลย บดออกมาได้ละเอียดเป็นเหมือนเป็นฝุ่นเลยครับ อันนี้คือจุดเด่นของถ่านอบคือมันเบาและแตกง่าย แล้วพอมาบดเนี่ยมันจะไม่เหลือเศษย่อยเลยนะครับเป็นฝุ่นเลย เดี๋ยวผมจะลอง เช็คอุณหภูมิดูนะครับหลังจากประมาณสัก20 นาทีในการ บดนะครับ อุณหภูมิก็ขึ้นไปเรื่อยๆ อยู่ที่54 53นะครับ ลองดูจุดอื่นๆนะครับ อยู่ที่ประมาณ54จุดตรงกลางนี่สูงหน่อยครับ55 55 56นะครับ ผมผสม ถ่านที่เผาด้วยไม้ไผ่กิมซุงเนี่ยนะครับ ด้วยเตาถัง200 ลิตร2อันเชื่อมโยงเข้าหากันเชื่อมท้ายเข้าหากันเนี่ย มันจะได้ถ่านอยู่ประมาณสัก10 ถึง 15 กิโลนะครับ ผมใส่แป้งเข้าไป 1.5 กิโลนะครับใส่น้ำเข้าไปประมาณ5 ลิตรนะครับมันขึ้นอยู่กับความแห้งนะมันคือจะตวงแต่ว่า ตวงด้วยขันนะครับไม่ได้ตวงแบบเป็นลิตรนะครับแต่ขันหนึ่งก็ประมาณ1 ลิตร เนี่ยครับขันเนี้ยขันลิตรหนึ่งนะครับ ก็ได้เนื้อแป้งออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ จากประสบการณ์การทดสอบที่ผ่านมาผมว่าได้ที่แล้วก็จะเอาเท่านี้นะครับอุณหภูมิก็ขึ้นมาประมาณ55 องศานะครับ โอเค ดูคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นการอัดครับ